สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ แปด พฤษภาคม คุณได้เด็กถือคทากับหัวส่วนเขาเป็นสี่เหรียญนะคะ คุณธนูวันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าใจร้อนนะ อย่ามี passion มากจนเกินไปนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอยากทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันนะสิ่งที่มันได้ตอบแทนมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ ตรงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะ ค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไปเนาะ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อะไรที่ยังไม่ถูกใจก็ต้องให้เวลาคนรักก่อน คนรักคุณได้สี่เหรียญแปลว่าเขายังให้คุณค่านะคะ ในตัวคุณแล้วก็ความสัมพันธ์นี้ดีอยู่ ถึงแม้ว่าอาจจะยังทำอะไรได้ไม่ดีพอนะคะ ที่คุณต้องการเนาะ มีไพ่ Calling your soulmate แปลว่าให้ส่งพลังงานบวกไปถึงกันนะคะ ดีกว่าการมองคนรักในแง่ลบ หรือว่ามองความสัมพันธ์ในแง่ลบเนาะ Don't stop นะคะ อย่าเพิ่งถอดใจจากความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะคะ